วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้และทบทวนกันในเรื่องของอาณาจักรโยนกเชียงแสนนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนบอกความเป็นมาของอาณาจักรโยนกเชียงแสนได้ 2. นักเรียนยกตัวอย่างหลักฐานที่สำคัญในอาณาจักรโยนกเชียงแสนได้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาณาจักรโยนกเชียงแสน อาณาจักรโยนกเชียงแสน อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันคืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีพระเจ้าสิงหนวัติเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสน ในสมัยของพระเจ้าพรหมซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบ และมีความกล้าหาญ ได้ทำการต่อต้านพวกขอมไม่ยอมส่งส่วย เมื่อขอมยกกองทัพมาก็สามารถปราบปรามได้ และยังได้แผ่อิทธิพลขยายอาณาเขตเข้าไปในแดนของขอม ยึดไปถึงเมืองเชลียง และล้านนา ล้านช้าง นอกจากนั้นยังได้สร้างเมืองอื่นๆขึ้นอีก เช่น ชัยนารายณ์นครพางคำ เมื่อหมดสมัยพระเจ้าพรหม อาณาจักรโยนกเชียงแสนเริ่มเสื่อมอำนาจลง กษัตริย์ล้วนอ่อนแอ หย่อนความสามารถ จนถึงพุทธศักราช 1731 พวกมอญได้ยกกองทัพเข้าครอบครองอาณาจักรขอม และได้แผ่อำนาจเข้ายึดเมืองโยนกเชียงแสน ซึ่งในขณะนั้นมีพระเจ้าชัยสิริ โอรสของพระเจ้าพรหมเป็นกษัตริย์ปกครอง พระเจ้าชัยสิริไม่สามารถต่อต้านกองทัพมอญได้ จึงพากันเผาเมืองทิ้ง เพื่อไม่ให้เป็นที่พำนักและเสบียงอาหารแก่พวกมอญ แล้วพากันอพยพลงมาทางใต้ จนถึงเมืองร้างแห่งหนึ่ง ในแขวงเมืองกำแพงเพชร ชื่อเมืองแป๊บ ได้อาศัยอยู่ที่เมืองแป๊บระยะหนึ่ง เห็นว่าชัยภูมิไม่สู้เหมาะ เพราะอยู่ใกล้ขอม จึงได้อพยพลงมาทางใต้ จนถึงเมืองนครปฐม และได้สร้างเมืองนครปฐมและพำนักอยู่ ในระยะที่ฝ่ายไทยกำลังระส่ำระสายอยู่นี้ เป็นโอกาสให้ขอมซึ่งมีราชธานีอยู่ที่เมืองละโว้ ถือสิทธิ์เข้าครอบครองแคว้นโยนกเชียงแสน แล้วบังคับให้คนไทยที่ตกค้างอยู่นั้น ให้ส่งส่วยแก่ขอม ความเสื่อมสลายของอาณาจักรโยนกเชียงแสนครั้งนี้ ทำให้ชาวไทยต้องอพยพย้ายกันลงมาเป็นสองสายคือ สายแรก คือสายของพระเจ้าชัยสิริ อพยพลงมาอาศัยอยู่ชั่วคราวที่เมืองแป๊บ ส่วนสายที่สอง สายของพระเจ้าชัยบุรี ได้แยกออกมาทางตะวันออกของสุโขทัย คือเมืองนครไทย ระยะต่อมา ชาวไทยที่ยังคงเหลืออยู่ในอาณาจักรโยนกเชียงแสน ได้รวมตัวกันตั้งเมืองขึ้นหลายแห่ง บรรดาหัวเมืองต่างๆ ที่เกิดขึ้นเช่น นครเงินยาง นครพะเยา และเมืองหริภุญชัย เมื่อบรรดาชาวไทยเกิดความคิดที่จะสลัดแอกจากขอมครั้งนี้ บุคคลสำคัญในการนี้คือ พ่อขุนบางกลางหาว ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบางยาง และพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองตราด ได้ร่วมกำลังกันยกขึ้นไปโจมตีขอม จนได้เมืองสุโขทัย อันเป็นเมืองหน้าด่านของขอมไว้ได้ ต่อมาเมืองโยนกเชียงแสนเกิดน้ำท่วม บรรดาเมืองในแคว้นโยนกเชียงแสนต่างๆ ก็ถูกทำลายลงหมด พวกมอญเห็นว่า หากจะเข้าไปบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เมืองใหม่ จะสิ้นเปลืองเงินทองจำนวนมาก จึงได้พากันยกทัพกลับ เป็นเหตุให้เมืองโยนกเชียงแสนขาดกษัตริย์ปกครอง ทำให้อำนาจและอารยธรรมเสื่อมลง ชนชาติไทยในโยนกเชียงแสนจึงได้พากันอพยพลงมาทางตอนใต้ แล้วได้สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้น คือ อาณาจักรล้านนา ซึ่งต่อมาได้เจริญเติบโตขึ้นเป็นอาณาจักร